สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สมศักดิ์ เผย รัฐบาลใหม่จ่อปรึกษาเรื่องสำคัญทักษิณ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ที่ผ่านมานายสมศักดิ์เทพสุทิน พรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการกลับมาของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่ดี เพราะเป็นคนเก่งเรื่องเศรษฐกิจ เชื่อว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย นายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมได้ตรวจสอบไปทางกรมราชทัณฑ์ทราบว่า เมื่อนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและว่าจะมีการตรวจสุขภาพโดยถือว่าเป็นผู้สูงอายุ ต้องตรวจร่างกายโดยละเอียดว่ามีปัญหาสุขภาพด้านใดหรือไม่ขณะที่สิทธิด้านอื่นจะเหมือนผู้ต้องขังทั่วไป นายทักษิณมีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะในแง่เศรษฐกิจที่ประเทศกำลังประสบปัญหา เชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่ด้วยข้อจำกัดที่ต้องอยู่ในสถานที่จองจำ ก็ไม่ทราบว่าจะสามารถจะปรึกษาหารือได้มากน้อยเพียงใด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ